ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตตัวเมนูการแจ้งเตือนนะครับของแอปพลิเคชัน ฟิน นะครับให้เรามาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็เลือกที่เมนูแจ้งเตือนนะครับตรงกลางนะครับกดที่แจ้งเตือนนะครับก็จะขึ้นเป็น ตัว รายการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับของแอปพลิเคชันนะครับรวมไปถึงของนายหน้านะครับว่า มีการดำเนินการจากแอดมินหลังบ้านอย่างไรบ้างนะครับก็จะแสดงขึ้นมาทั้งข้อมูลนะครับที่เป็น broadcast ต่างๆรวมไปถึงสถานะ การแจ้งเตือนการชำระค่างวดถัดไปหรือการชำระเงินสำเร็จนะครับในที่นี้แหละครับเราสามารถที่จะเลือกกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในแต่ละ แต่ละตัวจากการแจ้งเตือนนะครับสมมุติเรากดเข้าไปที่ประกันสุขภาพชำระเงินสำเร็จนะครับหลังจากกดเข้ามานะครับก็จะเด้งมาที่หน้าชำระเงินนะครับเพื่อที่จะให้เราทำรายการต่อได้เลยนะครับ ในส่วนของเมนูการ แจ้งเตือนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ